FC ชมพระสำคัญและศักดิ์สิทธิ์มากๆของผมองค์นี้นะครับ เป็นเหรียญนะครับเสมาเล็กนะครับ พระพุทธชินราช หรือองค์พระพุทธชินราชหลังแม่นางกวักนะครับ ด้านหน้านะครับประทับรูปนะครับ องค์พระพุทธชินราชนะครับ ปางมารวิชัยนะครับ เต็มองค์และก็มีลวดลายเป็นแบบเหรียญเสมาเล็ก ที่มีความงดงามคมชัดมากๆนะครับ เป็นเหรียญประสบการณ์เหรียญครูแต่เข้มขลังมากๆนะครับ ผมพลิกไปด้านหลังนะครับ ปรากฏรูปแม่นางกวัก และก็มียันต์อยู่สี่อักขระยันต์ จากนั้นข้อความด้านล่างลาภผลพูนทวีนะครับ FC ท่านใดนะครับมีความชื่นชอบนะครับ มีความศรัทธาในองค์พุทธชินราช และก็ชื่นชอบนางกวักนะครับ ในการทำธุรกิจการค้าขายหรือเรียก หรือกวักทรัพย์กวักเงินกวักทอง FC สามารถติดต่อนะครับ ขอเช่าบูชาได้ด่วนๆนะครับ เนื่องจากว่านะครับช่วงนี้ก็มีผู้เช่าบูชาหลายท่านทยอยเช่าบูชาพระเครื่องจากช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของเราไปหลายองค์แล้วนะครับ หลายรายการแล้วดังนั้นถ้า FC ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ที่ผมให้ไว้ด้านล่าง หรือจะแอดไลน์ก็ได้นะครับ ผมจะได้ส่งภาพให้ดูอีกครั้งนะครับ แล้วก็คอนเฟิร์มนะครับด้วยการชำระเงินมาก่อน ผมไม่มีเก็บปลายทางนะครับ แล้วก็จะส่งพัสดุกลับไปให้ท่านทุกท่านถึงที่นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณ FC ขอให้มีความสุขมากนะครับ